เรื่องของเขมรนี่ก็ยังว้าวุ่นกันไม่จบสิ้นนะครับก็กลายเป็นเรื่องกลายเป็นราวกลายเป็นข่าวกันขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้นะครับเขมรมีเรื่อง ร้อนๆที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้นะครับสถานการณ์ภายในเขมรก็ยังไม่เรียบร้อยรวมถึงเรื่องของการที่เขมรต้องปฏิบัติตามนะครับตาม ส่วนที่เขาเรียกว่าปฏิญญาใช่ไหม ว่าด้วยเรื่องของสันติภาพระหว่างไทยกับเขมรเรื่องของการเคลื่อนย้ายกำลังเคลื่อนย้ายอาวุธก็ต่างคนต่างลีลากันแต่ที่แน่ๆประเทศไทย เอาอีกแล้วครับท่าน ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่น่ารักมากนะครับทำอะไรกูทำแม่งทุกอย่างถอย อาวุธหนักก็ถอยให้แล้วอะไรแล้วแต่เขมรก็ลีลาไป2คันนะครับ ล่าสุดนี้เห็นได้ข่าวว่านะครับยังถอนกันไม่หมดนะฮะในฝั่งของเขมรแต่ของไทยนั้นเป็นไงครับหญ้าก็ไม่ให้เห็นนะครับแต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญของวันนี้ ไอ้เรื่องสำคัญของวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของเขมรที่กำลังวุ่นวายกันอยู่นะครับในทางการเขมรเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของการปราบสแกมเมอร์และไม่ใช่เรื่องของการตามล่าตามเช็ดนะครับไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้ว ตอนนี้กลายเป็นว่าพี่จีนนะครับกำลังจะขยับบางอย่างนะครับแต่ว่าสุดท้ายนายฮุนเซนนะครับ ก็สามารถที่จะแก้เกมเอาคืนจีนเขาเรียกว่าไม่ทะเลาะกับจีนแต่กูไม่ให้ความร่วมมือจีนส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนายฮุนเซนทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามฟังพร้อมๆกันครับถ้าพร้อมแล้ว เลยไปเลยครับช็อตนี้ไปคุยเรื่องอื่น <laughs> กลับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับมาพบกันอีกนะครับก่อนที่จะไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็เป็นที่รู้อยู่ว่าตระกูลฮุนเนี่ยนะครับเขาแบ่งหน้าที่กันไปทำนะครับคนแรกที่ก็คือนายฮุนมาเน็ตนะครับที่ พยายามจะฉีกตัวนะครับออกจากจีนนะครับโดยไม่พึ่งพาจีนเพียงแต่ฝ่ายเดียวเพราะเนื่องจากว่านายฮุนมาเน็ตคิดว่าการพึ่งพาอะไรที่ฝ่ายเดียวเนี่ย ข้อจำกัดในเขมรมันมีเยอะนะครับอาจจะถูกจีนเนี่ยนะครับควบคุมแบบปัจจุบันเนี่ย ก็คืออย่างโครงการ CLV ที่จีนจะได้ทำเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่นายฮุนมาเน็ตคนเดียวว่าจะดำเนินการต่ออย่างไรแบบไหนจีนเองก็ไม่อยากที่จะมีปัญหากับเขมรโดยภาพรวมนะโดยภาพรวม ก็เลยหันไปคุยกับสหรัฐอเมริกามากขึ้นจนกระทั่งถึงขั้นมีข่าวลือว่าจะซื้อเครื่องบินรบนะครับไม่ซื้อเครื่องบินฝึกแต่จะเอาเครื่องบินรบเลยมาฝึกเองในประเทศนะฮะก็เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งที่ปกติแล้วโดยสากลโลกเขาต้องส่งนักบินไปฝึกบินก่อนไปเรียนรู้เทคนิคการใช้งานอะไรต่อมีอะไรก่อนแล้วถึงจะได้เครื่องบินจริงมาถ้าเกิดสั่งซื้อนะ แต่ว่านายฮุนเซนเองก็นะครับตีหน้ามึนนะครับไม่คุยกับสหรัฐแล้วนะครับหันไปคุยกับจีนพยายามเล่นบทว่าลูกเนรคุณมันไม่ฟังผมครับพี่อะไรประมาณนี้นะครับแต่เรื่องนี้จีนเนี่ยเขามองขาดอยู่แล้วนะระดับมหาอำนาจ ซึ่งนับได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกใบนี้น่าจะเป็นเบอร์ที่3นะฮะต่อจากรัสเซียนี่นะครับแต่ว่าเอาละไม่มีปัญหาหรอกยังไงกันแล้วแต่จนกระทั่งจีนเนี่ยนะครับถูกมองว่าจีนเนี่ยเขามองว่าถูกเขมรเนี่ยหักหลังมา3รอบแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่สร้างละครฉากใหม่ขึ้นมาโดยการเรียกพลเอกเตียบันนะครับซึ่งเป็นคนแก่ไม่มีตำแหน่งเนี่ยไปรับเรือรบ นะครับแล้วแอบส่งไม่ใช่แอบส่งนะครับส่งไปตรงๆเลยให้เห็นเลยนะครับจากสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์นะครับเดินทางไปพบนายจักราวุธซึ่งผมนะครับเคยวิเคราะห์เอาไว้นะเรื่องในเรื่องนี้นี่นะผมมองว่าเขาจะเชิญนายจักราวุธนี่นะครับมาเป็นนายกรัฐมนตรี คือพูดง่ายๆ จีนกำลังจะเปลี่ยนผู้นำประเทศนะครับโดยให้จักรวุฒิเป็นนายกส่วนเตียเซฮาก็เป็นรองนายกเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะต้องไปเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับคือคุมทหารทั้งเขาเรียกว่า2เหล่าทัพครึ่งนะเพราะกองทัพอากาศเขายังมีอยู่นะครับแต่เครื่องบินเขาไม่มีอะไรประมาณนี้ ผมก็ยังวิเคราะห์ต่อไปว่าเรื่องนี้มันอาจจะมีสถานการณ์เปลี่ยนไปนะครับมันอาจจะมีตัวแปรก็คือหมายความว่าเขาอาจจะกวาดให้หมดเลยนะครับอะไรที่เป็นพวกพรรคพวกของฮุนเซนเนี่ยนะครับอย่างเช่น นายศรีหมุนีนี่อาจจะต้องถูกปลดหรือถูกยกนะครับออกจากเก้าอี้บัลลังก์ทอง โดยผ่านการรัฐประหารของพลเอกเตเซียฮานะครับแล้วก็จากนั้นก็ประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บมีรัฐบาลใหม่ตูมปุ๊บ นะครับก็ทีนี้ก็จะมาแต่งตั้งนายจักรวุฒิขึ้นเป็นกษัตริย์เขมรแต่ในระหว่างนั้นนะครับในขณะที่ปฏิวัติกันอยู่เนี่ยนะฮะในการที่ทำรัฐประหารอยู่เนี่ย เขาก็อาจจะเชิญนะครับหรืออาจจะ เชิญนายจักรวุฒิขึ้นไปเป็นกษัตริย์รักษาการหรือไม่นะครับนายจักรวุฒิก็นั่งอยู่เฉยๆ นะแต่ว่าส่งพรรคตัวเองลงมารับสมัครเลือกตั้งพอหลังจากเลือกตั้งเสร็จปุ๊บในพอรัฐบาลรัฐสภาครบถ้วนแล้วก็อาจจะแต่งตั้งนายจักรวุฒิขึ้นไปเป็นกษัตริย์อันนี้มันก็คือไม้ที่สองที่ความเป็นไปได้จะมีแต่แผนนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ผมมองว่าแบบนี้นายฮุนเซนก็มองคล้ายๆกับผมนะฮะ มองคล้ายๆกันตอนนี้นายฮุนเซนพยายามที่จะนะครับเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาเองตระกูลเขาเองกับจักราวุธ ถามว่าทำไมฮุนเซนต้องเล่นไม้ตีสนิทกับจักราวุธเพราะว่าฮุนเซนก็มองว่านายจักราวุธเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่อื้อไม่หือหรืออะไรสามารถคุยได้สามารถกล่อมได้ มันก็อะไรครับสะเทือนไปถึงสีหมุนีซึ่งเท่าที่ทราบมานะครับว่านายฮุนเซนเองก็กิ้งก้างไปคุยกับนาย จักรวุฒิบ่อยครั้งนะครับหรือน่าจะเป็นเรื่องทางการเมืองทั้งนั้นเพราะว่าคนที่จะแต่งตั้งกษัตริย์ได้ก็มีนายฮุนเซนเท่านั้นนะครับส่วนสมเด็จสังฆราชที่มีชื่ออยู่ในโปรแกรมนี้ก็เป็นพวกไม้หลอกเป็นเขาเรียกว่าพวกขาลอยนะครับเอามาเฉพาะกิจเอามาทำงานตรงนี้ไม่แน่นะครับไม่แน่นายฮุนเซนอาจจะปฏิวัติตัวเองชิงปฏิวัติตัวเองก่อนเพราะว่ามีข่าวลือว่านายฮุนเซนนะครับตอนนี้เรียกกำลังพล BHQ ทั้งหมดไปประจำอยู่ที่จังหวัดกันดารหมดแล้วนะฮะรวมถึงได้เรียกนะครับรถถังนะครับจำนวนเขาเรียกว่าหลายร้อยคันนะครับเริ่มเข้ามาในจังหวัดกันดาร นะครับที่มีอยู่และรวมถึงอาวุธรถ BM21 แล้วก็ PSL 03 ซึ่ง เริ่มเอาเข้ามาในจังหวัดกันดารแล้วนะครับเหมือนกับลักษณะที่ว่ากูอาจจะต้องทำปฏิวัติตัวเองจากนั้นแล้วก็อัญเชิญสีหมุนีเนี่ยอาจจะต้องปลดออกแล้วก็ตั้งจักราวุธขึ้นมาเป็นแทนซึ่งถ้านายฮุนเซนชิงทำเรื่องนี้ก่อนจีนก็นั่นหมายความว่าโอกาสตระกูลฮุนที่จะปลิวเนี่ยมันก็ยากขึ้น เพราะอะไรครับทำไมนายฮุนเซนถึงจะคิดต้องทำแบบนี้เพราะว่า FC แฟนคลับของนายจักราวุธในเขมรมีไม่ใช่น้อยเลยนะครับ มีไม่ใช่น้อยเลยเพราะเขารู้ว่าการเลือกตั้งในเขมรแต่ละครั้งนั้นพรรคพุนซิม พรรค CPP ของตระกูลฮุนนั้นแพ้ราบคาบมาตลอดแต่ที่ได้คะแนนเสียงมาล้นท่วมท้นกันเนี่ยเพราะโกงกันทั้งนั้น รอบตั้งเลือกหน้าก็คงจะต้องแพ้อีกและรอบตั้งเลือกหน้าแน่นอนครับจีนนี่กำชับว่า นะครับต้องเอาพรรคการเมืองอื่นลงและการเมืองจะต้องใสสะอาดถ้าเกิดไม่อยากโดนปฏิวัติทางการเมืองตระกูลฮุนก็ต้องยอมทำฉะนั้น ฮุนเซนก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับนะเราตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็อาจจะต้องเอาสีหมุนีออกแล้วก็ตั้งจักราวุธขึ้นอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยการเลือกตั้งครั้งหน้า โอกาสที่ฮุนเซนจะโกงได้ก็มีอีกโดยที่จีนทำอะไรไม่ได้อาจจะไปเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขารู้แล้วนี่ว่าจีนก็จะเตรียมชงจักราวุธขึ้นมามีอำนาจทางการเมืองในเขมรนั้นแล้วก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมชิงลงมือก่อนเลย นายฮุนเซนชิงลงมือเพื่อนะครับรักษาอำนาจตัวเองเอาไว้อีกครั้งซึ่งถ้านายฮุนเซนทำอย่างนั้นได้ก็เท่ากับว่าปลดล็อกชะตาชีวิตตระกูลตัวเองรวมถึงจีนก็ยังไม่กล้าที่ยังทำที่จะทำอะไร เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดนายฮุนเซนไม่ธรรมดาพี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูสำหรับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนสวัสดีครับ